สวัสดีครับที่นี่เมืองไทย วันนี้นำพาท่านผู้ชมมารู้จักโครงการการส่งเสริมการท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัด และยกระดับการท่องเที่ยวเชิงคุณค่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินธุ์ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เส้นทางจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์และขอนแก่นระยะเวลา สาม วัน สอง คืน ซึ่งในกลุ่มจังหวัดที่กล่าวมาเบื้องต้นนั้นเป็นอีสานตอนกลาง และเมื่อก่อนที่เราจะไปสถานที่ใด เราไปฟังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต กล่าวเปิดงานโครงการและแถลงข่าวไปพร้อมกัน
ในกลุ่มของเราเนี่ยร้อยแก่นสารสินก็คือขอนแก่น นะครับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วก็มหาสารคามเนี่ยถือว่าเป็นใจกลางภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยถือว่าเป็นสะดืออีสานกลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยอ่ามันมีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นประเพณีเป็นอารยธรรมนะครับเช่นที่กาฬสินธุ์เรามีเรื่องของไดโนเสาร์นะครับที่ขอนแก่นก็มีไดโนเสาร์นะครับมีวัดนะครับที่สำคัญสำคัญหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องของเกจิอาจารย์นะครับที่เป็นที่รู้จักทั้งท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธเชิงวัฒนธรรมประเพณีสินค้าของขวัญของฝากหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการสร้างขึ้นใหม่เช่นหอโหวดเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาประมาณที่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนชาวต่างประเทศมามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมภาคอีสานเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวได้ในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินครับ
ออกจากงานแถลงข่าวเราไปชื่นชมไปชมหมู่บ้านทอผ้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเรียกว่ากลุ่มทอผ้าไหมบ้านหวายรึม ซึ่งบ้านหวายรึมเป็นหนึ่งในโครงการหนึ่งในตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ อีกทั้งเป็นศูนย์รวมและจำหน่ายหัตถกรรมพื้นบ้าน จากนั้นเดินทางออกไป
หอโหวด จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวไปชมกันครับข้างในมีอะไรบ้าง
เดินทางมาถึงชักภาพหมู่เป็นที่ระลึกจากนั้นเข้าไปซื้อตั๋วเพื่อขึ้นไปชมมุมสูงของเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนในหอโหวดนั้นก็มีการจัดนิทรรศการและมุมที่น่าสนใจหลากหลายมุม ส่วนชั้นบนสุดของหอเป็นสถานที่ ประดิษฐานพระพุทธรูปและพระบรมสารีริกธาตุสำหรับวันที่สองเช้ามาเราไปณธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เพื่อเข้ากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระยากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาวิมุตติยาอิมังโส
ไปต่อกันอีกวัดที่สอง วัดหลวงปู่เวิน หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือวัดบุรพาโคกเครือ วัดที่เกจิพระคณาจารย์ที่หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทแนะนำให้มากราบเมื่อมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับเช้าวันที่สามพวกเราเดินทางเข้าไปวัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นเข้ากราบนมัสการสักการะพระอาจารย์สุริยันและเยี่ยมชมอาณาบริเวณวัด สถาปัตยกรรมต่างๆเป็นวัดวัดที่มีความใหญ่โตสร้างอย่างอลังการทั้งเจดีย์โบสถ์วิหารล้วนแล้วแต่สมบารมีสมกับคำว่ายิ่งใหญ่อลังการ
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ออกจากวัดป่าวังน้ำเย็นไปต่อที่ไร่แสนดีซึ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้และการแปรรูปผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์ซึ่งมีหลายฐานการเรียนรู้ให้มาเรียนรู้ในการแปรรูปในหลากหลายฐาน จากนั้นล้อหมุนออกจาก จังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นไปวัดหนองแวงพระอารามหลวงกับเจดีย์พระธาตุซึ่งเป็นเจดีย์ที่ออกแบบได้งดงามสวยงามอลังการ มีหลายชั้นและในหลากหลายชั้นนั้นมีการจัดแสดงมีการแบ่งสัดส่วนได้อย่างน่าสนใจน่าศึกษาและที่กล่าวมาในเบื้องต้นนี้คือความน่าสนใจในดินแดนภาคอีสานตอนกลางในการเดินทางสามวันสองคืนพอสังเขปส่วนรายละเอียดในแต่ละสถานที่เราจะนำมาเสนอเป็นตอนๆโปรดติดตามตอนต่อไปสิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงาน